หมอมันคือพี่บอก
ฮาบอครับ นี่ครับแปลงนี้ ร้อยเที่ยวครับร้อยเที่ยว ยากลูกน้อย ก็สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสายยนต์ซิ่งครับ นี่ครับ มาครับตานกครับตานกตานกจะกลับบ้านพอดีนะ เหลือเจ้ากับจอด เออ กับตัวนี้ตัวต้มไก่เจ้า มาแล้วครับตานกครับตานกมาแล้ว มักตรงไหนลงรถ รถคนปู่ครับรถคนปู่ นี่ครับ อันนี้แปลงนี้ห้าสิบเที่ยวครับ เสร็จเรียบร้อยครับแปลงนี้ลูกค้าครับ แล้วก็แปลงปัดไปนั้นผมหนึ่งไร่ครับไม่มีกำหนดเที่ยวครับ ตรงนั้นนะครับ อันนี้สองงานครับนี่ แปลงนี้สองงาน งบร้อยเที่ยวนะครับ ไป ลูกรังอย่างสวยครับ โอ้โคกหินแหบ อันนี้อันนี้ของ เจ๊ฝนครับยังไม่ได้ขายนะครับเจ้าผมขายครับแต่แปลงนี้ซื้อแล้ว ลูกค้าจากสุวรรณคูหาอันนั้นจาก คำบงครับบ้านคำบง อันนี้ สุวรรณคูหา ฮะ ตูจึงครับนี่ นี่ครับใครที่รู้จักคดี ตู้จึงครับ นี่ตู้จึงอายุประมาณจะเจ็ดสิบแล้วครับนี่ ใจนักสู้ครับมีแต่คนแก่นะครับ นี่ตานกก็อายุเยอะแล้วครับผม อ่ามาดู อันนี้สองงานครับงบร้อยเที่ยวครับผม กลับแล้วครับ นี่ครับสนใจครับนี่ มีแปดแปลง นี่ครับนี่ก็ จากสุวรรณครับดิ นี่ก็ห้าสิบเที่ยวครับนี่ ทำทางจะทำบ้านน็อกดาวน์วันครับ อันนี้แปลงนี้ครับหนึ่งไร่ครับผมหนึ่งไร่ครับ แปลงนี้หนึ่งไร่ครับ ที่ถูกครับมีแต่คนจองครับแป๊บเดียวครับนี่ ว่าไร่ละ สามแสนครับนี่ ดูครับหนึ่งไร่ครับดูมีไฟฟ้า ประปาครับนี่ความเจริญครับ ก็ห่างจากบ้านผือสิบกิโลครับตรงนี้ครับ ห่างจากบ้านผือสิบกิโลเมตรครับ ในอำเภอบ้านผือหาซื้อไม่ได้แล้วครับนี่มีโฉนด ที่ไหนมีขายครับ เม้นมาหน่อยครับนี่ ในเขตอำเภอบ้านผือครับไร่ละสามแสนครับ ที่ติดถนนครับมีไฟฟ้าอย่างนี้ครับไร่ละสามแสนเนี่ย โอ้ผมละสวย
โอ้ยผมมันที่มันก็สบายครับบัด
แม่เนาะตางามคักเนาะวันนี้ครับ
ถ้ามันตัวนี้ผมใช้กันที่หังที่สวัสดี
แม่น
ไม่เห็นสากใช้หน้าบ้านท่านโอ้
โอ้ นี่ครับ ต้นน้ำแมคโครครับวิ่งใกล้ๆครับ สองต้องมาต้มไก่เดี๋ยวไปสุ่มกันนอนอยากกินต้มไก่พุ่นวะ เออตัวจึงเราจะต้มไก่เดี๋ยวสะดอกวะ <laughs> ซื้อไก่ตาออดเด้อสวัสดีพุ่นว่าเข็นไก่พานไปพานมาเห็นไก่ทอดไหลเออจะซื้อต้มสกินดอกดอก
บอกมาซื้อห้ามานะ
นานๆครับได้นอนอยู่หน้างานครับ โอ้ขนมมาชุบเปียงนี่งามได้ทีนี่
โอ้ยตลาดพุ่นน่ะเนาะ
เมียนครับ ราคานี่หาแสนไม่ได้ดอกตุ๊จึ้ง